ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดบอสโจนะครับได้ออกมาโพสต์ถามความคิดเห็นสำหรับยูทูบเบอร์ที่ถ่ายด้านหน้าเวทีนะครับบอสโจครับได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับบอกว่า บอสโจครับผมสิเว้าให้ฟังครับ มื้อใดเฮ็ดกลุ่มปิดที่เชิญศิลปินรับเชิญเข้ามาเนี่ยหลายคนว่าไม่ซื้อบัตรหรือยอดบัตรลดลงเพราะเบิ่งในช่อง YouTube ที่ไปถ่ายด้านหน้าเวทีนะครับ สรุปผมควรทำยังไงดีกับวันที่ศิลปินรับเชิญออนไลน์ในกลุ่มปิดยูทูบเบอร์ควรให้เกียรติทางวงก่อนดีไหม ถ้าวงเราลง YouTube ค่อยเอาไปลงได้ไหม หรือผมควรทำยังไง นะครับอ่ะ อันนี้นะครับก็บอสโจก็หมายถึงว่ามีคนเนี่ยเข้าไปถามบอสโจครับว่าจะเล่าให้ฟังวันไหนที่เราทำกลุ่มปิดนะครับทุกคนที่เชิญศิลปินรับเชิญมา หลายคนว่าไม่ซื้อบัตร เพราะว่า หรือยอดบัตรลดลง เพราะว่ารอดูใน YouTube จากช่องที่ไปถ่ายด้านหน้าเวที สรุปผมควรทำยังไงดีกับวันที่ศิลปินรับเชิญออนไลน์มาในกลุ่มปิดนะครับยูทูบเบอร์ควรให้เกียรติทางวงก่อนดีไหม หรือเราลง YouTube ค่อยเอาไปลงได้ไหม หรือผมควรทำยังไงนั่นเองครับทุกคน ก็สรุปได้ว่านะครับ อยากอ่านคอมเมนต์อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ที่บอสโจเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับ ซึ่ง เอาส่วนตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสก่อนเนาะทุกคน คือ ถ้าในส่วนของเราเนี่ยเป็นผู้บริโภค หรือว่าเป็นผู้ที่รับชมภายนอกเนาะ ในส่วนตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยมองว่าการที่ยูทูบเบอร์ไปถ่ายด้านหน้าเวทีเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ส่วนตัวเนาะถ้าเราเป็นผู้บริโภคนะ เราก็ ไปดูช่องที่เขามาถ่ายด้านหน้าเวทีดีกว่าไหมที่จะไม่ต้องเสียเงินไปดูในช่องไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับ นอกจากซะว่าคนที่เขารักสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆ หรือว่าเขารักองค์กรจริงๆเนี่ยเขาถึงซื้อบัตรเข้าไป อุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่ามันก็เลยเป็นการไม่เซอร์ไพรส์เนาะทุกคนเป็นการไม่เซอร์ไพรส์แบบว่าเฮ้ยเนี่ยฉันน่ะอยากซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปดูสาวน้อยอยากไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่ะในอาทิตย์เนี้ย คือเขาจะมีโชว์อะไรใหม่ๆเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะกับอีกในแง่มุมหนึ่งที่มียูทูบเบอร์เนี่ยถ่ายลงเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็จะเผื่อใจแล้วนะครึ่งต่อครึ่งว่า เฮ้ยหรือว่าเราจะไปดูยูทูบเบอร์ย้อนหลังดีเพราะว่าอย่างน้อยแหละถึงเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรยูทูบเบอร์ก็ถ่ายให้เราลงดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมีมข่าวกระแสมองว่ามันมีผลกระทบโดยตรงเลยนะกับ วงเองนะครับทุกคนหรือทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาหน่อยคือ ไม่รู้สิมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนน่ะมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะสำหรับเรื่องนี้อ่ะหรือทุกคนคิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะอ่ะทางพี่นิกกี้ขอบคนทีมงานขอบตาดำก็ได้ไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าหลักนิตยศาสตร์คือทางวงออกคำสั่งเด็ดขาดได้เลยครับเพราะลิขสิทธิ์นะครับในการแสดงทุกอย่างบนเวทีของวงคือโดยชัดเจนหลักรัฐศาสตร์ก็ต้องคุยกันครับทำยังไงถึงจะอยู่บนจุดที่สมดุลให้ได้มากที่สุด นะครับพี่นิกกี้คอมเมนต์ดี นะครับพี่นิกกี้คอมเมนต์ไว้ได้ดีเลยก็คือทำยังไงที่วงจะไปกับยูทูบเบอร์ ได้อย่างสมดุลที่สุดนะส่วนตัวอุ้มอิมมีความคิดเห็นคล้ายๆกันกับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะครับซึ่งเป็นกลางมากที่สุดเพราะอย่างน้อยแหละยูทูบเบอร์เนาะที่เขาไปถ่ายด้านหน้าเวทีเนี่ย เหมือนกับหนึ่งเลยแล้วก็ได้การโปรโมทนะครับจากช่องทางของยูทูบเบอร์เนาะเพราะว่าอย่างเวลาเจ้าภาพเนาะ search หรือคนจ้าง search เนี่ย คือถ้าเห็นวงไหนมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวตัดสินได้ที่อาจจะจ้างวงนั้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือนะพูดให้เป็นกลางมากที่สุดนะครับถามว่ามีผลกระทบไหมกับการซื้อบัตรมีแหละนะครับมีแหละทุกคนมี เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะเพราะว่าบางคนเขาก็รอดูยูทูบเบอร์ด้านหน้าเวทีดีกว่าไหมที่จะไปซื้อบัตรด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรแล้วนะครับที่คนเราเนี่ย ก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร safe zone ของตัวเอง save ตัวเองไว้ให้มากที่สุด save เงินเอาง่ายๆครับทุกคนแต่ว่าถ้าหมอลำเนี่ยหรือว่าองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขามีโชว์พิเศษจริงๆเนี่ยเขาต้องการแบบว่าคือรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะซื้อบัตรเข้าไปดูนะครับศิลปินที่เขารักนะ แบบไม่ต้องมาดูยูทูบเบอร์ด้านนอกอะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นะพูดยากอะ คือให้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมอุ้มอิ่มอยากอ่านคอมเมนต์จริงๆว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับคนที่เข้าไปถามบอสโจเนาะซึ่งบอสโจไม่ได้โพสต์เองนะครับเป็นกรณีที่มีคนเนี่ย เข้าไปถามบอสโจอาจจะเป็นทั้งผู้จัดหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขานะครับทำเป็นแบบว่าศิลปินออนไลน์อะนะครับกับการซื้อบัตรกลุ่มปิดมันน้อยลงจริงคือมันมีผลกระทบจริง นะครับที่หลายคนไปถ่ายด้านหน้าเวทีเนาะ ก็ถามจริงๆไหมว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสตอนแรกเนี่ยก็คิดเหมือนกันคิดอยากจะไปถ่ายด้านหน้าเวทีแต่ มันมีผลกระทบนะเอาจริงๆมีผลกระทบ กับรายได้ของการซื้อบัตรกลุ่มปิดอันนี้ต้องพูดตามหลักความเป็นจริงแบบจริงๆเลยนะครับแต่ว่าบอสโจเนี่ยจะทำยังไงให้ยูทูบเบอร์กับ ศิลปินกับวงเนี่ยไปด้วยกันได้อุ้มอิ้มก็เห็นใจเลยครับเห็นใจคนที่ยูทูบเบอร์ที่เขาไปถ่ายในด้านหน้าเวทีก็เห็นใจเหมือนกันเพราะว่าเขาก็อยากที่จะโปรโมทศิลปินที่เขารักนะครับอยากจะโปรโมทวงที่เขารักนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นชื่อเลยในเรื่องของการเป็นหมอลำโซเชียล search ตรงไหนก็เจอ search YouTube คำว่าหมอลำเนี่ยเอาสิจะไม่เจอสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนเนี่ยช่องไหนก็แล้วแต่แหละเจอสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนแน่นอนนะครับ นะก็ ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านผู้บริหารด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับบอสโจเชื่อว่ามีทางออกอยู่แล้วแหละนะครับคิดว่านะมีทางออกอยู่แล้วแล้วก็ นะครับ คิดว่ามีทางออกอยู่แล้วกับเรื่องราวนี้นะครับก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านบอสโจก็แล้วกันนะครับนะ นะครับอ่ะ นะเห็นด้วยนะครับนะอันนี้คือพอดีไปคอมเมนต์ทางด้านบอสโจนะทุกคน แล้วก็ต้องบอกได้ว่านะครับ นี่แหละทุกคนเหมือนที่กับพี่นิกกี้ขอบตาคุยงานขอบตาดำพูดเลยอุ้มเห็นด้วยมาอย่างมากเลย หาทางออกให้ได้แบบลงตัวมากที่สุดนะครับ คือก็มีหลายกลุ่มแหละมีหลายคนที่ โจมตีเนาะเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะครับในกลุ่มต่างๆอย่างเช่นบอกว่าบางทีแบบยืนบังคนสูงอายุเขากำลังดูอยู่แบบนี้ก็มีนะครับนะแล้วก็มองไปก็เห็นแต่ตูดยูทูบเบอร์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเห็นคนที่โจมตีบ่อยแต่เราเข้าใจเข้าใจเข้าใจมากๆเข้าใจทุกฝ่ายเลยนะครับ นะฮะก็ส่งกำลังใจเนาะทุกคนส่งกำลังใจแล้วกันนะครับ นะครับส่งกำลังใจไปให้บอสโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็ขอให้ได้ทางออกที่ดีด้วยก็แล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้อยากอ่านคอมเมนต์จังเลยอะคอมเมนต์มาหน่อยนะคนละ1คอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ